สนับสนุนโดยผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน ธนาคารกสิกรไทย สีดูแลคลีนออกซิเจนพลัสจาก ที โอ เอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งมิตรภาพและเสียงเพลงในรายการ ช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอยครับคุณผู้ชมครับผู้ชนะในรายการของเรานั้นจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท วันนี้ มีสองศิลปินดารานะฮะเคยมาในรายการของเราหลายครั้งแล้ว
ครับ ครับ
อืม
มาทุกครั้งเขาก็สวยเขาก็หล่อกันทุกครั้งเลย
อืมโดยเฉพาะผู้ชายมาทีไรก็อบอุ่นทุกครั้งโดยเฉพาะใกล้หน้าหนาวด้วย
ครับผม
กล้ามเงี้ยซี
ตอนนี้เนี่ย
แน่นมากเพราะเอา
ทั้งสองคนยังไม่มีใครให้ก่อน ไปเจอเขาเลยดีกว่านะน้องแก้มบุ๋มปรียดาสิทธาชัยและน้องบิ๊กทองภูมิสิริพิพัฒน์ครับ
อ่า
เขายังโสดกันอยู่
อ๋อ
โสด
ถามสเปคเขาหน่อยไหมถ้าวันนี้มีคนจะมาบอกรัก
น่า
มีคนจะมาจีบมีคนจะมาชอบสเปคเป็นยังไงน้องแก้มบุ๋มก่อนเลยครับ
ไม่ชอบหนุ่มตี๋ค่ะ ชอบหนุ่มผิวเข้มหน่อย
อ่า
น้องเขาไม่ชอบหนุ่มตีก็เนี่ยไงมันไม่ได้ตีเลยตาโตมากเลย
ตาโตแล้วตาโตแล้ว
อันนี้ผิวไม่เข้ม
ไม่เข้มต้องอย่างนี้
ได้ได้ได้ครับ
ลักษณะนิสัยอะไรครับน้องแก้มบุ๋ม
ใจเย็นค่ะ เพราะเราใจร้อนมากเลย
อ๋อแก้มบุ๋มเป็นคนใจร้อน
ใช่
ครับ
โอ้ยคนคนสวยๆใจร้อนไงก็น่ารัก
ก็เป็นสเปคของน้องแก้มบุ๋ม
อ่า
ค่ะ
นะฮะเอามาที่น้องบิ๊กกันบ้างอ่ะให้
บิ๊กบิ๊กสเปคเป็นไง
เดี๋ยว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 
โอ้ยผมชอบผู้หญิงรุ่นใหญ่ครับผม
นะ แล้วไง
รุ่น รุ่นใหญ่ใจป๋าเชฟบะครับผม
นี่ นี่
เรียกเรียกได้ว่ามีแฟน
เดี๋ยวอภพร
เซลอนวาง
ทั้งที เดี๋ยวก่อนฮะ
นี่พี่
อืม
เรียกเรียกได้ว่ามีมีแฟนทั้งทีเนี่ยไม่ต้องดูแลมากครับผม
เอา ทำไมอ่ะ
เขาสามารถดูแลตัวเองได้
อ่า
ครับผม
และวันนี้ทั้งสองท่านก็จะมาให้กำลังใจนะครับ
ครับผม
นักสู้ชีวิตตลอดทั้งรายการเลยนะครับ
เพราะวันนี้ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นรอบ สองหมื่น บาท
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าใครที่ชนะในวันนี้ก็รับ สองหมื่น บาทแล้ว
อ่า
ก็ไปรอแข่งชิง ห้าหมื่น อีกทีหนึ่ง
อืม
วันนี้มีใครบ้างครับพี่เอกครับ
คนแรกนี่ต้องบอกว่าเป็นชาวนาแล้วน่ารักนะ
ครับ
อืม
เสียง
น่ารักน่ารัก
อันนี้หมัดหมาดไปเลยนะป้าแชล่ม
ฮะ
อ่าหมายเลขสามสิบเจ็ดผลิตภัณฑ์
ตอนนี้ต้องการบ่อบาดาลนะฮะ
อ่า
อ่ะคนต่อไปแล้วครับ
ส่วนคนที่สองครับลุงสมบูรณ์ หมายเลขสามสิบแปดอันนี้ก็ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงคนในครอบครัวถึงเจ็ดคนด้วยกัน
อืม
อืมขาแกเจ็บด้วยนะขา
อืม
ใช่ครับ
แกเจ็บตลอดเลยอ่ะฮะใกล้หน้าหนาวแล้ว
ก็น่าเห็นใจครับ
ค่ะคนที่สามเนี่ยนะคะคุณลุงสุภาพ
ตอนต่อไปครับ
อืม
อืม
ชื่อน่ารักมากแต่ว่าแกเป็นโรคไตระยะสุดท้ายแกก็กลัวว่าแกจะอยู่กับลูกได้ไม่นาน
อ่า ใช่ครับ ครับนะฮะและนี่คือชมหน้าทั้งสามท่านที่เข้ารอบในรอบ
อืม
สองหมื่น บาทในวันนี้ครับคุณผู้ชมนั้นไม่จำเป็นจะต้องรอให้ผู้เข้าแข่งขันนั้น
ครับ
ร้องเพลงจบนะครับแค่พิมพ์หมายเลขแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด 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 แปดแปดแปดนะครับถ้าชื่นชอบป้าแชลมให้พิมพ์หมายเลข
แปดแปดแปด
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะครับถ้าคุณลุงสมบูรณ์ให้พิมพ์หมายเลข
ค่ะ
สามสิบแปด
สามสิบแปด
และคุณลุงสุภาพพิมพ์หมายเลขสี่สิบ
สี่สิบ
นะครับเอาละครับไปทบทวนเรื่องราวของผู้เข้ารอบท่านแรกกันก่อนเลยครับ
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
สวัสดีจ้า ฉันชื่อนางแชล่มนามสกุลช่างทรัพย์อายุห้าสิบสี่ปีจ้ามีอาชีพทำนาต้นตระกูลของป้านะลูกเอ้ยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาเลยทำนากันมาตลอดพูดถึงเรื่องชาวนากับหนี้เนี่ยเป็นของคู่กันลูกตัวเองเนี่ยก็มีหนี้อยู่บอกอย่างไม่อายแสนหกก็มาลงทุนนานี่แหละลูกก็มันได้มั่งไม่ได้มั่งผลประโยชน์น่ะ
น่ารักพูดแบบไม่อายเลยไม่อายเลยเป็นหนี้ชอบผมชอบจังเลยอะแม่
จ้ะ โอ้โหก็เราเป็นหนี้จริงๆเราจะอายทำไมล่ะลูก
นั่นน่ะสิ
ใช่เป็นหนี้เราก็ต้องใช้เขา
นี่ไงสุดยอดเป็นหนี้ต้องใช้ครับคุณผู้ชมครับฮะ
ใช่ จ้ะ
เลิกอาชีพทำนาได้ไหมครับแม่
โอ้เลิกได้ยังไงล่ะลูกมันเป็นอาชีพที่แม่ถนัดมากเลย
ที่สุดแล้ว
ที่สุด
เลย
ภูมิใจที่สุดที่ทำนาให้คนทั้งประเทศกินข้าวที่เราท
เฮ้
ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่บ้าน
ำโอ้โห
โอ้ยาวอีกแล้ว
จุดจะบรรยายเลยอ่ะ
ขนาดนั้น
เพราะว่า รัฐบาลเขาขอร้องขอร้องให้พี่น้องชาวเกษตรกรชาวนาพูดง่ายๆเถอะ
ครับ
ให้ร่วมไม้ร่วมมือหยุดทำนากันก่อน
อืม อืม คือน้ำมันไม่พอ
แต่เขาก็ไม่ทอดทิ้งเรา
อ่ะเขาไม่ทิ้ง
เขาไม่ทิ้งเราขอให้เรานะไร่ละหนึ่งพันบาท
โอ้ยแม่มีสิบไร่แม่ได้เป็นหมื่นเลยนะ
โหเป็นหมื่นเลย
อ่ะแล้วเป็นไงอ่ะ
โอ้ยดีใจมากเลยเพราะเงิน
อืม
สิบไร่หมื่นอย่างเนี้ยนะสามารถจะมาทำอะไรในครอบครัวแม่ได้เยอะแยะ
อืม แต่สุดท้ายแล้ว
ไม่ได้หรอก
อืมเพราะว่าด้วยเหตุการณ์ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
จะ
ด้วย สามีสุดที่รักของเรา
แม่ ที่ไม่ได้เงินหมื่นพ่อขอโทษนะ
ครับ
ไม่เป็นไรแม่ ถึงไม่ได้เงินหมื่นเรามีชีวิตอยู่เราจะสู้กันต่อไป
โอ้
ที่ป้ามาร้องเพลงรายการจันทร์พันดาวเนี่ยก็อยากได้เงินจำนวนนี้มาเจาะบ่อบาดาลนี่นะลูกนะ ช่วยเชียร์แชล่มช้างทรัพย์ชีวิตชาวนาด้วยนะจ๊ะ
น่ารักมากเลยนะครับขอต้อนรับคุณป้าแชล่มฉางทรัพย์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
น่ารักมากเลยสวัสดีจ้าขอกอดทีน่ารักจริงๆเลยนะครับอืมเจอมาปุ๊บ
จ้าสวัสดีจ้า ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอคุณซีกับคุณยิ่งยงคุณภาพรแล้วก็คุณเอกชัยอีก
เหรอจ๊ะ
ดีใจที่สุด
คิดถึงมากครั้งที่แล้ว
จ้ะ
จบจากรายการไปเงินรางวัลเอาไปทำอะไรบ้างจ๊ะ
ไปถึงบ้านปุ๊บอีตอนมาเนี่ยก็ขอยืมเขามาแล้วละสองพัน
จ้ะ
พอกลับไปปุ๊บก็ไปใช้หนี้เขาสองพันก่อน
อืม
แล้วก็ให้น้องชายไปสองพันคนที่ดูแลแม่อยู่อ่ะไปซื้อแพมเพิร์สและซื้อยาให้เขากิน
ครับ อืม
เพราะป้าเองไม่ค่อยได้ไปใช่ป่ะ
จ้ะ
ทำนาไม่ค่อยได้มีเวลาไปดูแลแม่ก็ให้น้องชายไปสองพัน
อืม
แล้วก็มาซื้อข้าวสารพันเจ็ดโอ้ย
อืม
คุณตี
ครับ
ทุกทีป้ากินข้าวสารซื้อเป็นกิโลอ่ะ
อืม
แต่พอได้ตังค์หมื่นนี้ไป ซื้อแพ็คได้เลยพันเจ็ด
อืม
แต่เนี้ยอยู่ไปนานจัดเลยล่ะ
อ่า
ข้าวสาร
อ่ะก็เรียกว่าเอาเงินรางวัลนี้คือเราก็เอาไปซื้อไปใช้หนี้บางส่วนบ้าง
จ้ะ
แล้วขายโกรธสามียัง
อีตอนก่อนนะหายแล้วล่ะ
<laughs> อะไร ตอนก่อนหายแล้วอาแสดงว่าตอนนี้โกรธอีกแล้ว
มี โกรธอีกแล้ว
เอาทำไมอะแม่
กก็ตอนเนี้ยที่มาเนี่ยสุขภาพไม่ดีเลยเป็นไข้หวัดพูดเสียงก็ยังแห้งเลย
เอาแล้วไปฉีดยาไปฉีดอะไร
ไปฉีดยามาสองสามวันแล้ว
แล้วเป็นไงมั่ง
ระบมหมดเลย แล้วก็บอกบอกกับลุงน่ะ
อ่า
น่ะน่ะนางนั่นน่ะ
อ่าทำไม
เครื่องจริงๆเลยบอก
ครับ
พ่อพาไปฉีดยาอีกวันเนอะ
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยจะมาออกรายการจันทร์พันดาวเสียงไม่ออกเลยว่างั้น
อืม อืม
เขาก็พี่สาวเขาตายครบร้อยวันก็มีอีกคนที่หนก่อนที่ป้าไม่ได้เงินหมื่นนั่นแหละ
คนเดิมอีกแล้ว
คนเดิม
คนเดิมเลย
คนเดิมที่เสียไปครั้งที่แล้วแล้วไม่ได้เงินหมื่น
แม่มันประจวบเหมาะกันจริงๆ เขาบอกโหพ่อยุ่งไปไม่ได้หรอกเขาต้องเป็นพ่องานต้องไปรับพระต้องไปโน่นไปนี่
เออ อืม อืม อืม
บอกเออ จะเคืองไปอีกนานมาก
เพราะเสียงแหบ
เนี่ยเนี่ย
เสียงแหบ
สุขภาพก็ไม่ดีแล้วก็ไม่ดูแลเรา
อ๋อสุขภาพไม่ดี
ปรึกษาคุณซีได้เหอะเปลี่ยนแฟนใหม่ดีไหม
กลับมาที่เรื่องบ่อบาดาลครั้งที่แล้วบอกว่าอยากได้เงินรางวัลสักสามหมื่นไป
จ้ะ
ขุดบ่อบาดาล
จ้ะ
เป็นไงแม่
ตอนนี้มันยังขุดไม่ได้แล้วลูก
ขุดไม่ได้
ก็ตังก็ยังไม่พอ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าถ้าในวันนี้ไม่มีน้ำไม่มีบ่อบาดาลแม่ลำบากแน่นอน
แน่นอนเลยลูกลำบากแน่นอนวันนี้ แพ้หรือชนะไม่เป็นไรหรอก ฉันก็สู้ทั้งนี้เสียงแห้งๆอย่างเงี้ยเป็นหวัดก็สู้
อืม แล้วมีแม่มีอะไรอยากจะบอกถึงชาวนาบางคนที่ไม่มีกำลังใจจะสู้ด้วยไหมจ๊ะ
แกอย่าท้อถอยนะ เราสู้กันหมดตั้ง ค่อนชีวิตแหละสู้มันไปนี่แหละ เพราะเราต้องทำนาให้พี่น้องทั่วประเทศเขากินกันเราเป็นกระดูกสันหลังของชาติ
โอ้ น่ารักมากๆเลย ขาดชาวนาก็ไม่มีคนไทย
จ้ะ
เราก็ไม่ได้อยู่กันถึงทุกวันนี้นะครับ
จ้ะ
ลุงครับมีอะไรอยากจะให้กำลังใจภรรยาของเราไหมครับ
ครับก็เราจะสู้กันไปแม่เนาะอุปสรรคข้างหน้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่ไรเดี๋ยวเราค่อยช่วยช่วยกันค่อยๆสู้กันไป
จ้ะ จ้ะ
อืมน่ารักมากเลยนะครับ
ต้องมีวันที่ดีขึ้นสำหรับเรา
น่ารักมาก คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชล่มได้นะครับด้วยการพิมพ์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด นะครับแม่จ๋าวันนี้จะร้องเพลงอะไรจ๊ะ
กอดหมอนนอนหนาว
โอ้ยน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับเป็นกำลังใจให้เชิญครับ
จ้ะขอบคุณมาก
กอดหมอนนอนหนาว เราสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ พี่คลายรักไปจากน้องทนคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ในฤทัยหม่นหมอง ครองแต่ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว สาวคร่ำครวญในหัวอกรันจวนปวดใจทุกคืนกลืนกล้ำตอนนั้นผูกพันสัญญาหวานคำรักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทรา เหน็บหนาวร้าวหรือดี อ้อมกอดพี่ อบอุ่นและมีความหมาย ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ไม่รู้คลาย เคยมั่นหมายกลับกลายใจยิ่งเหงา หน้านี้หน้าหนาว สาวหนาวจริงหน ลมหาไฟอุ่นอิง หนาวใจหาใครกันเล่า อกเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาวกอดหมอน
เชิญครับพี่เอกครับ
ภาพที่จบเมื่อสักครู่นี้ที่มีแดนเซอร์ยืนล้อมเนี่ยเป็นภาพที่แบบสวยมาก ต้องบอกว่าสุดยอดที่สุดของเสียง
ขอบคุณมาก จ้ะ
ผมไม่ได้นะ
ขอบคุณมากจ้ะ
แม่เป็นคนที่ธรรมชาติมากอะพี่ไฮพี่ยงว่าไหม
อืม
ครับผม
คือเขาเขาทำอะไรก็แบบ ธรรมชาติอะ
จากใจอ่ะ
มาจากใจอะ วันนี้ถึงแม้แม่ได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อผมไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่แม่มาทำแม่มาบอกวันนี้พวกเราทุกคนได้เห็นความเป็นชาวนาของแม่และความอดทนของแม่ ขอให้แม่มีกำลังใจท่านผู้ชมครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
ค่ะ
เชิญครับพี่ไฮ
อืม ป้าแชลมขา
จ้า
รักจังเลยอ่ะ ฟังเพลงแล้วหนาวจังหนาวหนาวไอ้ตรงกอดหมอนนอนหนาว ฟังแล้ว
อันนี้หนาวจริงแล้วล่ะ
หนาวจริงหนาวจริงบิ๊กพี่หนาวอ่ะ
แล้วจะให้ผมทำไงดีครับ
เวลา
อ่ะ
ไอ้นั้นมันสตอเวทเองมัน
แหม ไออันอันนั้นก็หยอดเหยื่อไปไม่ได้เหมือนกันนะ จริงๆเลยเชียวทั้งคู่
ป้าขาอารมณ์ของป้าได้มากๆแล้วก็ได้กับบรรยากาศตอนนี้เพราะใกล้หน้าหนาวร้องเพลงกอดหมอนนอนหนาวเนี่ยหนูว่าคนหนาวกันทั้งประเทศอะตอนเนี้ย ฟังเสียงป้าแล้วแบบ ป้าเขย่าลูกคอได้หนาวจริงๆเข้าถึงอารมณ์เพลงที่สุดๆยังไงก็ให้กำลังใจกับป้าด้วยนะคะหมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไฮครับ เชิญครับพี่ยง
ถามก่อน ตั้งแต่ออกจันทร์พันดาวมาเนี่ยมีคนเชิญไปร้องเพลงบ้างไหม
ยังเลย
โอ้
เสียงดีมาก
แต่คนรู้จักเยอะ
อืม
ๆรู้จักเยอะแต่ต้องบอก
ไปตลาดนัดนะทักกันที่เกลียวหมด
อืม
วันนี้
สุดติ่งนะ
ใช้เสียงหลบได้เนียนมากๆ
โอ้โหต้องบอกสุดยอดของการใช้เสียงหลบ
ต้องบอกฟรุ้งฟริ้งมุงมิงกิ้งกองแก้วมากเลยอ่ะงี้ดีกว่าเออ
เออ พูดตรงๆว่าเพราะที่สุด เพราะมากๆนะครับแฟนๆที่ชื่นชอบบาเซแลมนะครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับโหวตมาเยอะๆให้แกครับแกเป็นชาวนาที่น่ารักที่สุดเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ
ขอบคุณมากจ้ะ
ครับ น้องบิ๊กครับ เป็นไงบ้างครับ
ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องของการต่อสู้ผมว่าคนทุกคนก็มีความทุกข์ประจำตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะชนชั้นไหนหรือว่าอาชีพไหนหรือยังไงก็แล้วแต่ครับ ก็ผมขอเป็นอีกหนึ่งแรงกำลังใจครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือขอให้บอกครับ ยินดีเต็มที่ครับ
ขอบคุณมากครับน้องบิ๊กครับ
ขอบคุณมากค่ะ
น้องแก้มบุ๋มแล้วครับ
ต้องบอกว่าใครที่ไม่รู้จักว่าสวยจากภายในเป็นยังไง ป้าเลยค่ะ เป็นคนที่สวยมาจากภายในจริง ๆ แล้วก็ออกมาข้างนอก ป้าจะลำบากแต่กำลังใจป้าเนี่ยคือเต็มเปี่ยมมากจริง ๆ เปี่ยมแล้วจนให้ได้ทุกคนแล้วก็ป้าน่ารักมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแก้มบุ๋มครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมครับ บางครั้งปัญหาที่เข้ามานั้นอาจจะเป็นเพียงแค่ทางผ่าน เราไม่ได้อยู่แค่อดีต ไม่ได้อยู่แค่ปัจจุบัน เรายังมีอนาคตข้างหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้กำลังใจ ชาวนาทุกคน และคนที่กำลังท้อถอยอยู่ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าชื่นชอบแม่ชะแลมให้พิมพ์หมายเลข สามสิบเจ็ด ถ้าชื่นชอบคุณลุงสมบูรณ์ให้พิมพ์หมายเลข สามสิบแปด ถ้าคุณลุงสุภาพให้พิมพ์หมายเลข สี่สิบ แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด ช่วงนี้เราจะพักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับคุณลุงสมบูรณ์หมายเลข สามสิบแปด ครับ ครับ
ป้าอยากได้เงินไปเจาะบ่อบาดาลช่วยโหวตให้ป้าแชล่มทีนะหมายเลขสามสิบเจ็ดจ้า